พระพุทธเจ้าทรงทรมานพระองค์ด้วยการอดพระกยาหารนะพระองค์มุ่งตรัสรู้ในการอดอาหารเท่านั้นไม่ได้มีความเพียรเข้าแทรกเลย
ครับ
ไม่มีจิตตภาวนามีแต่การอดอาหารล้วนๆแล้วเพื่อตรัสรู้ด้วยการอดอาหารล้วนๆเพราะฉะนั้นจึงไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเลย
ครับ
ผู้ที่มาภาวนานี่ถ้าอดแบบพระพุทธเจ้าก็ผิดแบบพระพุทธเจ้าผิดไปแล้วแต่นี่อดอาหารนี่เป็นเครื่อง
ครับ
เป็นอุบายวิธีการหนึ่งช่วยความเพียรท่านหวังตรัสรู้ธรรมด้วยความเพียรท่านไม่ได้หวังตรัสรู้ธรรมด้วยการอดอาหารนะอดการอดอาหารนี่เป็นเพียงอุปกรณ์ช่วยหนุน ให้ความเพียรให้ความเพียรคล่องตัวเข้าไปความเพียรคล่องตัวเข้าไป
ครับ
เราอดมากเท่าไหร่จะเห็นได้อย่างชัดๆประจักษ์ใจผู้ขึ้นเวทีนั่นแหละมันถึงได้รู้เนี่ยผู้อดอาหารเนี่ยคือเราอดอาหารเนี่ยเพื่อตัดกำลังทางร่างกายลงเพราะกำลังร่างกายมีมากมันเสริมกิเลสตัณหาขึ้นมากมากตั้งสติไม่อยู่ปัญญาไม่ไม่รวดเร็ว
ครับ
ทีนี้เวลาอดอาหารสติก็ดีขึ้นปัญญารวดเร็วขึ้นฆ่ากิเลสได้คล่องตัวเข้าไปคล่องตัวเข้าไปนี่เราอดอย่างนี้ต่างหากเข้าใจหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เนี่ยการภาวนาเป็นเครื่องฆ่ากิเลสอดอาหารไม่ใช่เป็นฆ่าแต่เป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องเสริมในอุบายวิธีการฆ่ากิเลสได้ง่ายขึ้น
ครับ ฉะนั้นจะคนละอย่างกันระหว่าง
นี่จึง เออคนละอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันถึงเด่น อันอันอันนี้ อันนี้ท่านไม่ได้บัญญัติในในธุดงค์นะ ในธุดงค์ที่สามไม่มีแต่พระพุทธเจ้าทรงทรงอนุญาตไว้แล้วถ้าอดอาหารเพื่อการโอ้อวดนั้น การโอ้อวดโลกของสารเขานั้นปรับประบัติทุกระยะเลยปรับโทษทุกระยะแต่ถ้าอดอาหารเพื่อความเพียรแล้วอดเถิดเราตถาคตอนุญาตนี่มีในบุพธิขามีอยู่แล้ว คือให้อด ถ้าอดเพื่อความเพียร อดเถิดไม่ได้อดเพื่อความโอ้อวดอะไรอดเพื่อความเพียรแล้วอดเถิดเราตถาคตอนุญาตนี่